สวัสดีครับทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเฮียหมูอารอยมาก <laughs> สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมไม่ว่าจะอยู่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานนะครับผมก็รับชมอยู่ที่ไหนกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม <laughs> วันนี้ก็ถ่ายทำกลางบรรยากาศฝนรินๆเลย ไม่มีที่ถ่าย ถ่ายทำกลางฝนเลยครับผมวันนี้เฮียหมูก็มีเมนู เมี่ยงปลาเผานะครับผมนี่เป็นปลานิลตัวเบ้อเริ่มเลย น้ำจิ้มก็จะมีให้สามอย่างนะครับนี่นี่ นี่อันนี้ผมมาเทใส่เองนะครับผม จะเป็นน้ำจิ้มอะไรบ้างเรามาชิมไปพร้อมกันนะครับผม นี่ กับเมี่ยงปลาเผา นะ เรามาชิมไปพร้อมกันดีกว่าครับอันดับแรก แกะหนังออกนี่ กินกับใบชะพลูนะครับผมนี่ลองน้ำจิ้มอันนี้ก่อน มา ไม่รู้จะเป็นน้ำจิ้มอะไรนะครับผมผมมีมาให้สามอย่าง นี่ เทไปอย่างนี้ มาครับทุกคนกับเมนูเมี่ยงปลาเผา หืม โอ้ อันนี้เป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ด อืม อร่อยมากอืม นี่ โอ้ นานๆทีได้กินเมี่ยงปลาเผานะครับผม ใบชะพลูใส่ใบโหระพาไปด้วย ขออนุญาตใช้มือนะครับทุกคน ใช้มือไปเลย ว่าล้างมาแล้ว ที่ดำๆนี่คือหนังปลานะครับไม่ใช่อะไร นี่จะไปลอง น่าจะเป็นน้ำจิ้มแจ่ว มา โอ้เอากลางออกก่อน โอ้ฝนละรินแรงขึ้นเรื่อยๆ จะทันไหมเนี่ย อืม นี่ครับทุกคน มา มาชิมไปพร้อมกันเลยครับ อืม อันนี้คือจิ้มแจ่ว อีก อย่างหนึ่ง ชิมมีครบทั้งสามอย่างเลย จิ้มแจ่วก็อร่อยมากอืม อืม เฮ้ ต้องใช้มือเมนูอย่างนี้ ถึงจะสุดยอด มาใส่ใบโหระพาลงไป นี่ เทลงไป โห นี่ครับทุกคน อีกคำครับมาชิมไปพร้อมกันครับ อืม ดีเลย เป็นน้ำจิ้มถั่ว ผมชอบอันนี้ แต่ก็อร่อยหมดแหละแต่ว่าผมชอบอันนี้มากกว่า โห น้ำจิ้มถั่วนะครับผมอร่อยมาก ยกให้ดูเลย โอ้